ลอยตัวเหนือดราม่าโตโน่เคลื่อนไหวไอจีอยู่กับณิชา หลังว่ายน้ำข้ามโขงสำเร็จ หลังโตโน่ภาคิน เสร็จสิ้นภารกิจ One Man and the River หนึ่งคนว่ายหลายคนให้ว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงเพื่อระดมทุนหาเงินสนับสนุน 2 โรงพยาบาล ฝั่งไทยและฝั่งลาว ได้เงินบริจาคไปแล้วกว่า 68 ล้านบาท แม้กระแสดราม่ายังคุกรุ่น และมีประเด็นให้พูดถึงต่อเนื่องมาอยู่บ้าง แต่หนุ่มโตโน่ก็ลอยตัวเหนือดราม่าล่าสุดก็ถึงเวลาได้พักผ่อนชาร์จแบตให้ตัวเองและหวานใจ อย่างสาวณิชา ณัฐณิชา บ้างสักหน่อย โดยล่าสุดเจ้าตัวโพสต์คลิปขณะทำหน้าที่ขับรถ พาสาวณิชาไปเที่ยวพักผ่อนที่เขาใหญ่ พร้อมแซวหวานใจทั้งร้องทั้งเต้นไปตลอดทาง พร้อมแคปชั่นว่า บางครั้งผมก็สงสัยนะที่เขาบอกว่าเป็นทริปของผม จะพาผมไปเที่ยวไปพัก แต่จากการเดินทางและอาการของเขา เอ๊ะ มันเป็นทริปของใครกันแน่ ทั้งกิน ทั้งเลือก เพลงตามใจตัวเอง ร้องดังมาก และเต้น ส่วนผมขับรถ แต่ยังไงก็ขอบคุณนะ จากที่จะได้ไปเที่ยวต่างประเทศกลายเป็นเที่ยวเขาใหญ่แทน เพราะพี่ต้องฝึกว่ายน้ำ ขอบใจมากพยาธิน้อย แฮชแท็กปีศาจ แฮชแท็กพยาธิน้อย แฮชแท็กเขาใหญ่ แฮชแท็กโคราช งานนี้คอมเมนต์ชาวเน็ตบอกว่าน่ารัก อาการของคนมีความสุข ดีใจค่ะ ได้ไปพักผ่อนเที่ยวให้สนุกนะครับ เราก็เป็นค่ะ เวลาไปทริปกับแฟน อารมณ์ก็จะประมาณนี้ เขาเรียกว่า entertain คนขับ มีแฟนเด็กก็งี้แหละ พี่โน่น่ารัก เอ็นดู เด็กน้อย ของคุณปีศาจ บอกได้เลยว่าคู่นี้เขาน่ารักกันมากๆ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ